ซินเวีย ฉันได้รับภารกิจใหม่ คราวนี้ต้องให้เธอช่วยแล้วล่ะ ตอนพิเศษนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อหาหลักแต่อย่างใดโปรดอย่านำมาเชื่อมโยงกับเนื้อหาหลักล่ะ ภารกิจที่มีความยากขนาดนี้แต่บอสกลับให้ฉันจัดการคนเดียว ฉันว่าเขาคงรู้ว่าเธอต้องช่วยฉันแน่ๆนั่นแหละ มีซินเวียอยู่ด้วยต้องไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ฉันไม่ปล่อยให้เขาได้สมใจต้องการหรอกนะ ฉันตัดสินใจแล้วว่าคราวนี้จะไม่ลงมือเอง แต่จะหาคนอื่นมาช่วยเธอ เหลิงซือ ให้ตายสิ ฉันไม่อยากทำภารกิจด้วยกันกับพวกหน้าตายแบบนั้นหรอกนะ หน้าตายอะไรกัน ถึงเขาจะนิ่งไปหน่อย แต่บางครั้งก็ยิ้มเป็นเหมือนกันนะ ไม่อะเขายิ้มให้แต่เธอเท่านั้นแหละ เธอไม่พอใจภารกิจนี้งั้นหรอ ช่างเถอะ ในเมื่อเธอไม่อยากทำ งั้นฉันก็ไม่ทำร้ายน้ำใจเธอก็แล้วกัน เต็มใจสิ เต็มใจ ขอแค่เป็นการตัดสินใจของซินเวีย เรนดี้ก็เต็มใจแล้วล่ะ <laughs> แบบนี้สิถึงจะถูกต้อง ต้องให้ฉันไปช่วยอีกครั้งงั้นเหรอ ลองว่ามาสิว่าภารกิจคราวนี้คืออะไร แบบนี้เธอก็ตัดสินน้ำใจฉันอีกครั้งแล้วนะ วางใจเธอ สินน้ำใจเนี่ยจะต้องใช้คืนแน่ คราวนี้ฉันอยากให้นายช่วย แรนดี้ทำภารกิจที่สำเร็จ บอสจงใจมอบหมายงานที่ไม่มีทางทำได้สำเร็จด้วยคนคนเดียวเพื่อบีบให้เธอเผยตัว ก็ประมาณนั้นแหละ ไม่ไป นายรับปากกับฉันแล้วว่าจะไม่บอกเรื่องที่ฉันอยู่ที่จีนให้บอสรู้ แต่ถ้านายไม่ช่วยแรนดี้ร่องรอยของฉันต้องถูกเปิดเผยแน่ แบบนี้ก็เท่ากับบอกเขาว่าฉันอยู่ที่จีนนะสิ นี่ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันสักหน่อย ยังมากเธอแค่ไปขอให้คนอื่นช่วยแรนดี้แทน อีกอย่างฉันไม่อยากทำภารกิจร่วมกับคนอื่น แต่เมื่อกี้นายเพิ่งจะตอบรับไปทำภารกิจกับฉัน เพราะเธอไม่ใช่คนอื่นยังไงล่ะ งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม นายไม่ต้องออกหน้าช่วยแรนดี้ทำภารกิจ แต่ก็ช่วยแรนดี้เป็นการส่วนตัว ถือว่าช่วยฉันไง ฉันขอคิดก่อนนะ ก็ได้ จะหยุดให้สักครั้ง แล้วสินน้ำใจคราวนี้เธอคิดว่าจะชดใช้ให้ฉันยังไงกันล่ะ ฉันจะช่วยหาเคสผ่าตัดที่น่าท้าทายเป็นไง ตกลง เอ้ย เอาใจผู้ชายทึ่มทื่อแบบนี้ยากกว่าทำภารกิจซะอีก <laughs> ตกใจหมด นี่อะไรล่ะ ฟุบ ในหลอดทดลองเป็นแค่สีสังเคราะห์ไอ้โง่ อะไรนะ นี่คือสีสังเคราะห์เหรอ บางทีอาจจะจงใจหลอกเราก็ได้ ด้านหลังจดหมายมีข้อความเขียนไว้ ฟุบ ด็อกเตอร์ถูกช่วยไปแล้วพวกแกติดกับแล้วล่ะ ว่าไงนะ เรียกรออยานี่ เรียกรออยานี่ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ชั่วคราว ติดต่อทีมของรออยานี่ที่พาด็อกเตอร์ไปโรงพยาบาลไม่ได้เกรงว่าน่าจะตกไปอยู่ในมือของศัตรูแล้วล่ะ พวกเราติดกับแล้วงั้นเหรอ เป้าหมายของพวกมันคือด็อกเตอร์ น้ำยาทดลองนี่เป็นแค่ตัวหลอกเท่านั้น โถ่เว้ย เพลง เกวกเกวก เกวกเกวกเกวก เกวกเกวกเกวก ฟูบ ชิก ฟุบ เอ๊ะ ปัง ฟู เธอนั่นเอง พวกเราโดนเธอหลอกหมด <coughs> ตูม ทำทุกอย่างเพื่อได้แหล่งพลังงานมาจะส่งพวกแกไปเซอร์ไพรส์ดีไหมล่ะ นี่หลอดทดลองนะคือสารระเบิดเข้มข้นที่ฉันทำขึ้นมาเป็นพิเศษ พอมาเจอกับจดหมายที่เคยแช่สารเคมีก็จะเกิดการระเบิด ส่วนเสียงหัวเราะเยาะเย้ยหยันที่ตุ๊กตาทำออกมา ก็เพื่อยั่วให้พวกแกโมโหจนทำหลอดทดลองแตกจนทำให้เกิดระเบิด เหมือนว่าทุกอย่างจะราบรื่นดีนะ ฉันใช้ระบบสื่อสารทั้งหมดที่มีของทหารศัตรูมาทำสัญลักษณ์ ก็แค่หลบหลีกฮอตสปอตพวกนี้ได้ทั้งหมดเธอก็จะหนีออกไปได้อย่างปลอดภัย ก็ ฝึก กองทัพเลบานอนเริ่มทำการโจมตีศูนย์วิจัยแล้ว ฉันมารับเธอที่หน้าทางเข้าศูนย์วิจัยนะ อีกเดี๋ยวเจอกัน บุนบุน วีโววี เกิดอะไรขึ้น เกิดไฟไหม้ที่ไหน ทุกคนจะได้แตกตื่นไป หยุดอยู่กับที่อย่าขยับ ตูม อะอ้าย ประตูทางเข้าศูนย์วิจัย ตูม ปัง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 ตูม ฟุบ ฟุบ ตูม ขึ้นรถ นั่งดีๆล่ะ ตูม ฟิว ฟุบ ตูม ฟุบ ฟุบอะอะโครม ปัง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 ตูม <laughs> ไป ทำไมด็อกเตอร์ถึงอาการกำเริบล่ะ ก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นแหละ ไม่คิดว่าเขาจะรับเรื่องสะเทือนใจไม่ไหวขนาดนั้น เธอตั้งใจนี่ ให้เธอช่วยชีวิตตัวประกันนะ ไม่ใช่มาฆ่าตัวประกัน มีนายอยู่ด้วยแล้วเขาไม่ตายหรอกนะ นอกจากสร้างโอกาสให้ตัวประกันออกไปจากศูนย์วิจัยได้แล้ว ยังมีวิธีอื่นอีกไหมล่ะ เอ้ยฉันหมดคำจะเถียงกับเธอจริงๆ <laughs> ฉันว่าแล้ว มีสายรายงานมาว่าด็อกเตอร์มาที่โรงพยาบาลนี้ แต่ว่า ก็ถูกกองทัพชิงให้การคุ้มกันไปก่อนแล้ว เหมือนจะเสียเที่ยวซะแล้วล่ะ ไปกันเถอะ กลับกัน ฟุบ เอ๊ะ ฟุบ เป็นเธอจริงๆด้วย ว่าฉันวิ เออ ไม่ปล่อย ปล่อยเธอก็หนีนะสิ พูดอะไรแปลกๆกันแล้วเนี่ยฉันไม่ได้สนิทกับนายขนาดนั้นสักหน่อย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเด็กด้วย ขาดอากาศหายใจ เดี๋ยวก่อน ฉันช่วยเขาได้ ฟุบ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วนะไม่ต้องกลัว แม่จ๋าฮะ เอ๊ะ พ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าทิ้งหนูไปอีกนะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอทางด้วยค่ะ ฟุบ ขอโทษด้วยค่ะขอโทษด้วยนะคะเด็กคนนี้เสียพ่อแม่ไปตั้งแต่ยังเล็กพอเจอคนหน้าตาดีๆก็จะเรียกพ่อแม่ ขอบคุณพวกคุณด้วยนะคะที่ช่วยเขาไว้ แม่จ๋า ขอโทษทีนะเลยทำให้นายต้องเขินเลย ไม่หรอก พวกชอบตัดบทสนทนา วุ่นวายจริงๆ ผู้หญิงคนนี้เข้ามาวุ่นวายกับนายท่านเจ็ดอีกแล้ว มาถึงเลบานอนก็ยังมาเจอเธออีกหรือว่าจะมีใครส่งเธอมาใกล้ชิดกับนายท่านเจ็ดกันนะ ใจเธอเห็นฉันไม่ได้เดี๋ยวเธอจะไปบอกนายท่านเรื่องนี้ ตึก แตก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  พี่ครับผมแม็กเข้าไปได้แล้วไฟวอลของบริษัทนะ แล้วขั้นต่อไปต้องทำอะไรล่ะขโมยข้อมูลเหรอ ไม่ต้อง แค่แกล้งทำเป็นแฮกข้อมูลบริษัทหลอกให้นายท่านจิตกลับประเทศก็พอ ปี๊บ จะปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเข้าใกล้นายท่านจิตไม่ได้เด็ดขาด นายท่านเจ็ดเกิดเรื่องขึ้นกับที่บริษัทแล้วล่ะครับ ฉันไปก่อนละ ปัง ไปไหนมาทำไมถึงนานจังเล่า ถูกมือผีรั้งไว้พักหนึ่งนะ ไม่ลองไปเจอเขาหน่อยเหรอ คนที่ค่ายฝึกนะฉันไม่ชอบขี้หน้าเลยสักคน นอกจากซินเวียน่ะนะ <laughs> ปิ๊งปิ๊ง <laughs> มือผีนะเชื่อใจได้ด้วยเหรอ เหมือนว่าเขาจะเป็นคนของบอสไม่ใช่เหรอ เขาไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ฉันว่าเขาไม่น่าจะเข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกนะ ถ้าเทียบกับบอสแล้วตัวทดลองอย่างฉันน่ะสำคัญกับเขามากกว่าซะอีก